อาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็ วันพุธที่2 เมษายน 2568ก็สิตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อช่างคมกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิโทรเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิโทรเอาหมู่บ้านนี่ก็รัฐบาลไทยออกก็บ่มีเวลาได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมื้อวันจันทร์ที่31เลขมันออก647ล่างก็คือ66ขั้นเลขเป่าเลขเบิ้ลเนี่ยส่วนมากเลยเนาะพี่น้องมากมากเลยล่ะ จะหลุดเนาะพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนักจะหลุดขั้นเลขเบิ้ล เดี๋ยวขี้โทษเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนขี้โทษนี่ก็ต้องเขียนนั่นก่อนเพราะว่า พอสร้างเพิ่นเว้าเร็วเด้ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธ ที่2 เมษายน 68ช่างคมตำลาว พี่น้อง FC ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ อยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้เข้าฟรีพี่น้อง ก็ได้เสียเงินเสียคำอย่างดอกนี่ ขันรายการเนี่ย FC ไปขี้รำคาญกันซะละ บ่โดนบ่นานดอกพี่น้องบ่พออัน บ่เกิน8 นาทีดอกอดสาเบิ่ง ให้แน่เด้อ พอสร้างเพิ่นต้องเขียนเลขวิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ต้องเขียนเลขวิ่งก่อน เพิ่นจะเอาเลขติดเลขประกบไว้ที่หลัง สิบ่ว่างอยู่บ่
เงินของคุณใกล้จะหมด กรุณาเติมเงินด้วยนะคะ
อย่างนอกบาดนี่เนาะ เติมเงินแต่เนาะ ว่างบ่เนาะพอสร้างเนาะ หรือว่าเฮ็ดงานอยู่ ฮัลโหลพ่อสร้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอเล่านะครับ
ครับผม
เล่ามื้อแลงนี่เด้
ครับ
วันพุธเนาะ
วันพุธ
ครับ เสียดาย เสียดาย รัฐบาลไทยเมื่อวานเนาะพ่อสร้างเนาะ
โอ้ยยังว่า39ยามใดล่ะครับหัวตรงเจียวผมว่าอยู่
มันเป็นจังไดคือยังอันคันอันให้อัน39ยามใดเป็นหยังคือยังเป็นตา36แท้
จัก
กลับหัวตลอดเลย
อ่า
เลขวิ่งกับเข้า3อยู่เนาะพ่อสร้าง
ครับ
ก็ยังว่ามักไปมัก30พุ่นโอ้ยเลขตัวเก่าบ่เอาอัน เลข อัน36วันนี้แหมเลขก็ออก63แล้วจังไดยังมาออก63ออก63แล้วมาออก36วันนี้แหม
ครับ
ไม่ก็ไปโยนใส่ตาอันพุ่นแล้ว03พุ่นแล้วเนาะ
อ่า
แต่ว่าเลขวิ่งรัฐบาลไทยเลขวิ่งเขาอยู่เนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
พ่อสร้างเฮ็ดงานอยู่หม่องเก่าบ่
เจ็ดครับ
เดี๋ยวขี่ไปหาอยู่
ครับครับ
ไปสายสวยๆพุ่นละ
ครับ
มื้อนี้เอาลาวก่อนพ่อสร้าง
ครับผม
เลขวิ่ง
วิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง8กับ9อยู่เดนี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งมึงดีๆก่อน
เอาดีๆคักๆเด้อ
ครับ8กับ9
แต่ว่าก็มักนำอยู่เก่านี่
ครับผม
เลขติด
2 3 4
2 3 4
ครับผม
เน้นตัวใดอันวิ่ง8กับ9
เน้น9
เน้นเก้าเนาะ
ครับผม
จับคู่
82
82
83
83
ครับ 84
84
ครับผม 92
92
93
93
94
94
ครับผม คือ 93 กับ 94
เน้น 93 94เนาะ
ครับผม
ที่กลับหัวเป็น63อีกซะ
ครับรถ
ปานรัฐบาลไทยให้93ให้93เนาะ
ครับ
กลับหัว ตี
ไป
ลังกาไว้รถ
สามตัว
อันไหนครับ
สามตัว
อันไหนก็
สามตัว
เอามี
592
5 9 2
483
4 8 3
ครับเม่น592
เอ้ามันคือยังบ่ตรงกันกับเลขกันตัวเน้นพอสร้าง
ไอ้ มันบ่อันนี้แหม่สามตัวมันมาส้นตัวนี้ผมบัดมักส่วนตัวผมคือ93 94สินะ
โอ้แต่ว่าอันสูตร3ตัวมันส้นอัน
ครับ
8 8 3 9 2นี่บ่
ครับ
บ่ก็สิวางสั้นตัวเน้น2ตัวกับเลข3ตัวมันคือบ่คือกันซั่นดอก
เออผมมักส่วนตัวนะ
อ๋อ
ระวัง92แม่ยังสิกลับหัว
<laughs> แม่น92สิกลับหัวหรือแม่นอัน
เออ
93สิกลับหัวเนาะมื้อแลงเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะก็คือยังรัฐบาลไทยล่ะให้93ไป ออก36กลับแตะหัวตลอดเลย
ผมก็ไปแต่ละสามแล้วเมื่อวานรัฐบาลไทยใส่30กับ39เท่านั้น
แม่นอยู่ ก็เล่น3คือกันอยู่ล่ะแต่ว่ามัน ผู้ใดสิไปมัก36เนาะ
ครับ
เลขตัวเก่าตัวเดิม เอา
ครับผม
รัฐบาลอันลาวพัฒนามื้อแลงก็จะให้มา36เนาะพระสร้าง
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆพระสร้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาของพอสร้าง มื้อแลงนี่ สองทุ่มครึ่ง พอสร้างเพิ่นให้8กับ9เพิ่นเน้น9แต่ว่ามักทั้ง2ตัวเนาะพี่น้องมักน้ำเพิ่นอยู่ ส่วนเลขจีเลวินกับ2 3 4เพิ่นจับคู่ให้กับ82 83 84 92 93 94เพิ่นเน้น9 3 9 4แล้วพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวอันนี้ตัวเน้นได้อพี่น้องตัวตีกรอบไว้นี่คือ592แล้วก็ ตัวร่องนี่ก็แม่น4 8 3นะพี่น้องแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้อง ขออย่างเดียวอย่าปาอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเอ้ยเลขพอสร้างกะงวดเข้างวดหลุดก็ยังมีบางวดเด้บ่ได้ต่อเนื่องบ่ได้ยาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืองวด16มันก็เข้า16อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เลขก็มีเข้าไม่หลุดเอาก็ขอบุญขอบคุณพ่อสร้างหลายๆ ขอให้พี่น้องเฮามันๆกันมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม